ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ วันนี้โชว์เสื้อนิดนึงนะ I am a magician นะคะ วันนี้นะ I'm a magician นะ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นอะ <laughs> เพราะว่าเตี้ย โอเค วันนี้ เค พี จะมาถาม Pick a card นะ วันนี้ เค พี จะมาถามไพ่นะคะว่า จริงๆแล้วผู้คนรอบข้างเราเนี่ยนะ ชอบเรานะคะ ตรงไหนนะ แล้วเขาไม่ชอบเรานะคะ ตรงไหนนะ วันนี้จะมาแกะนะคะ มาแกะอะไร กล่องความรักความลับหรือว่าอะไร ให้ไพ่นะคะ ช่วยตอบนะคะ ว่าคนรอบข้างนะคะ รู้สึกกับเพื่อนๆยังไงนะคะ อย่างเช่นชอบตรงไหนนะคะ แล้วก็อะไรนะ ไม่ชอบตรงไหนนะ ก็วันนี้นะคะขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะคะ Euro Cake นะคะ ใครไม่รู้ว่าจะหาอะไรนะคะ มาทานยามว่างนะ เค พี ฝากไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาน่ารักมากๆนะคะ สนับสนุนนะ support เค พี มานานแล้วนะคะนะเพื่อนๆก็คงจะเห็นนะคะ แล้วก็นี่เลยจะโฆษณาวันนี้ เค พี ใส่เสื้อของ เค พี เองนะ ผ้าก็โอเคมากนะ ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้ เค พี เอ่อใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ เพราะว่าเป็นคนชอบใส่เสื้อ oversize นะ จะเป็นแบบแนวแบบ old school นิดหนึ่งนะคะ แล้วแต่คนชอบนะ เบอร์ S เบอร์อะไรก็มีหมดนะคะ นี่คือใครสนใจนะคะ สั่งได้นะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวยอะ I am a magician นะ ผ้าเนื้อผ้าดีนะจ๊ะ นะ เออวันนี้มีอยู่สามพายนะคะ นะคะ นะคะ นั่นแหละนะคะ ก็ใครสนใจลิปสติกของ เค พี นะคะ โฆษณาไปเลยนะ ใครสนใจลิปสติก เค พี นะคะ สามแท่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คลาสสีนะคะ ก็จัดไปได้เลยนะคะ สำหรับลิปสติกที่มีคุณภาพดีมากๆนะคะ ราคาก็ ห้าร้อยห้าสิบ บาท สามแท่งนะ ส่งฟรีนะ ใครสนใจสีผึ้งนะคะ น้ำมันว่านนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ในเรื่องของพบปะเนาะ ในเรื่องของคำพูดนะคะ ก็จัดไปเลยจ้ะนะคะ เอาไปให้แน่นๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นนี่นะคะ I'm a magician ก็จะ manifest นะคะ ทุกอย่าง เราจะเสกทุกอย่างที่เราอยากจะได้นะคะนะ คือเขาบอกว่าคนเรามันจะประสบความสำเร็จได้มันต้องมีสามอย่างนะ เหมือนที่ เค พี บอกนะคะ หนึ่งนะคะ มีความสามารถนะคะ สอง มีอะไรคะ ความพยายาม สาม มีอะไรคะ มีดวง มีความลัคกี้นะจ๊ะ โอเคนะ วันนี้มีอยู่สามพาย ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย พอแล้วนะคะ กับการขายของ เดี๋ยวทุกคนจะบ่นว่า เค พี เธอขายของตลอดฉันไม่โอเค นิดนึงนิดนึงนะคะ นิดนึงนะ เพื่อแบบ เอ่อให้ช่องนะคะ มันโตนะ <laughs> เค พี ก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบว่า เอ่อ ให้มันอยู่ได้นะคะ เพื่อนๆนะ ไม่ใช่แค่ เค พี จะมาโลกสวยนะคะ บอกว่า เออ เค พี ไม่ต้องการอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย มัน มันปลอมมากนะ เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะ เค พี แค่อยากจะบอกเฉยๆนะคะ บางคนแบบไม่เข้าใจ เค พี ไง ก็ เค พี อยากให้เข้าใจนะ เค พี ก็เข้าใจเพื่อนๆนะคะ เรารักกันดีกว่านะคะ ดีกว่าเกลียดกันนะ ก็ไม่ต้องด่า เค พี นะคะ เพราะว่า เค พี คือไม่อ่านด้วยซ้ำอ่ะ เห็นแล้วก็แบบไม่ใส่ใจ อย่าเกลียด เค พี เลยนะคะ เพราะว่า เค พี รักทุกคนนะเพื่อนๆนะนะ โชว์โชว์เสื้อเป็นเหมือนแบบคนเห่อของ <laughs> อันนี้คือกองที่หนึ่ง อันนี้คือกองที่สองนะคะ อันนี้คือกองที่สาม ให้เพื่อนๆนะคะ ลองทำสมาธินะ ไม่ต้องลองทำสมาธิ ทำสมาธิเลยนะคะ แล้วก็ให้ดูไพ่นะคะว่าเพื่อนๆชอบอันไหนนะ หนึ่ง สอง สาม นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ เราจะมาดูนะว่าคนรอบข้างเพื่อนๆนะคะ คนที่รู้จักเพื่อนๆเนี่ยเขาชอบอะไรนะคะ แล้วเขาก็ไม่ชอบอะไรนะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เออ แล้วก็ใครต้องการเวลาเพิ่มให้กดหยุดนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก ลืมโฆษณาไพ่ตัวเอง แต่คิดว่าเพื่อนๆคงรู้แล้วนะคะ ใครอยากจะหัดอ่านไพ่นะ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ไพ่ทาโร่ของ เค พี เองนะคะ เฮ้ย เบื่อ <laughs> คนขายของ <laughs> โอเค ไปดูกลุ่มหนึ่งค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ คนกลุ่มหนึ่งนะคะ คนที่เลือกกล่องนี้นะคะ เราจะเปิดอย่างละสามใบเนาะ พอนะคะ คือก่อนอื่นเราจะไปดูนี้ก่อนนะคะ ว่าคนอื่นเนี่ยเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรในตัวเพื่อนนะ ในตัวเพื่อนๆนะ คนกลุ่มหนึ่งนะ ดูพลังงานก่อนนะคะ โดยรวม Sunglasses Watching Looking Stalking เอ่อ เค พี รู้สึกว่าไพ่แว่นตากับไพ่วิทยุเนี่ย เค พี รู้สึกว่านะ ตัวเพื่อนๆเนี่ยเองอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะ fashionable แต่งตัวเก่งก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีความละเอียดอ่อน มีความละเอียดเนาะ เป็นคนที่แบบว่าช่างสังเกตนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า คือเป็นคนช่างสังเกตอะ ตาจับมองดูอะไรแล้วแต่ยังไม่พอนะคะ หูยังฟังสอดส่องตลอดเวลา ก็เราจะไม่เรียกว่า เป็นคนที่แบบว่า อะไรนะ คืออย่างเช่น เหมือนเป็นคนที่แบบว่าหูตาไวอะนะคะ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของชอบด้วยแล้วก็ไม่ชอบด้วยนะคะ อาจจะเป็นข้อดีและข้อเสียนะ เพราะว่าข้อเสียอะไรก็เหมือนประมาณว่าคนอื่นก็อาจจะรู้สึกไม่ดีนะคะ ในเมื่อแบบถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่แบบว่าช่างสังเกตขนาดนี้นะ มันเหมือนแบบการที่แบบว่ามันอึดอัดนะคะ อยู่ด้วยบางทีมันอาจอาจอึดอัดอะ เหมือนเพื่อนๆอาจจะแบบเป็นคนที่แบบว่าคิดแบบสำรวจ หรือเป็นคนที่แบบว่าชอบสำรวจชอบแบบ observe อะนะคะ ชอบแบบว่าเป็นคนละเอียดอะ เป็นคนแบบชอบสอดส่องดูแล ชอบดูอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนแบบไม่พลาดอะนะคะ นะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของชอบด้วยแล้วก็ไม่ชอบด้วยนะคะ นะ มันมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะ อันนี้คือสิ่งที่เคพีรู้สึกว่าคนอื่นเขาเห็นจุดเด่นๆนะคะ ของเพื่อนๆนะ มันเป็นทั้งข้อดีก็ได้และข้อไม่ดีก็ได้นะ ก็ข้อดีอย่างที่ เค พี บอกอะ ถ้าเอาไปใช้ในเรื่องงานนะ เอาไปใช้ในเรื่องของแบบ จะสร้างความประทับใจให้กับคนข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็นคนที่แบบสังเกตว่าเขาชอบกินอะไร เขาแต่งตัวสไตล์ไหน คุณสังเกตเขาอะนะคะ คนที่แบบคุยกับเราอะ เขาก็จะรู้สึกแบบหืมสำคัญอะไรเงี้ย อย่างเช่นง่ายๆแบบเพื่อนๆอาจจะ รู้นะคะ หรือเป็นคนที่แบบว่าจำเก่งอะนะคะ คือเป็นคนแบบช่างสังเกต เออคำนี้นะคะ เนี่ยไพ่ The Magician ขึ้นมาเหมือนเสื้อวันนี้เลยนะคะ คนกรุ๊ปหนึ่ง ให้มันได้อย่างนั้นนะคะ คนกรุ๊ปหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เก่งนะ มีความสามารถนะ คือเขาก็มากับเอ่อข้อเสียเหมือนกันนะคะ พวกแบบ The Magician เนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่าอยากได้อะไรต้องได้ไงเขาจะมีทริคเยอะนะคะ เขามีความสามารถเขามีความสามารถแบบทุกอย่าง แล้วก็เหมือนแบบ เชื่อถือยากนะบางครั้งอะ่ะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นคนที่ฉลาดนะ คือแล้วแต่มัน depend นะคะ depend on this situation นะ ก็อาจจะพูดได้ว่าบางครั้งเนี่ย เพื่อนๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่ nice แหละนะ เพราะว่ามีความเก่งอยู่ในตัวนะ <laughs> แต่ว่าเพื่อนๆก็จะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบอะถ้าถ้าดีมาก็ดีตอบ ถ้าไม่ดีมาก็คือ ระวังนะคะ คนอื่นเขาอาจจะกลัวแบบแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า คือเหมือนเชื่อใจลำบาก เชื่อใจยากอะเพราะเพื่อนๆแบบไม่รู้ว่าใจเพื่อนๆคิดอะไรอยู่ เขาแบบ เหมือนแบบ control เพื่อนๆไม่ได้อะเพื่อนๆไม่ใช่คนที่แบบว่า ขี้กลัวหรือเป็นคนที่แบบว่า ต้องเดินตามคนอื่นตลอดอย่างนี้มันไม่ใช่ไงนะคะ ก็คือเหมือนประมาณว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถนะ เป็นคนที่แบบสามารถอะไรสามารถทั้งแบบในเรื่องของความรู้วิชาการนะ แล้วก็ในเรื่องของแบบ โลกจริงๆอะนะคะ ไม่ใช่เหมือนแบบรู้วิชาการแต่ก็เป็นเนิร์ดไม่ทันคนอะไรเงี้ยไม่ใช่คนกลุ่มหนึ่งนะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือว่า <coughs> คือเขาชอบนะคะในความสามารถแล้วก็ความเก่งนะ ก็คือเพื่อนๆเป็นคนที่แบบเท่แหละนะคะ ในสายตาคนอื่นเพื่อนๆเป็นคนที่แบบว่า smart อะนะคะ แต่ว่าถ้าถามถึงข้อเสียที่ไม่ชอบ <laughs> ไปต่อคนกลุ่มหนึ่งเหมือนที่ เค พี บอกแหละนะคะ ว่าเพื่อนๆนะคะ มีข้อดีที่แบบเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดในในในทางเดียวกันในเวลาเดียวกันเนี่ย เพื่อนๆก็เป็นคนที่ควบคุมยากนะคะก็ไม่ชอบนะเพื่อนๆก็อาจจะแบบว่า คือเพื่อนๆทันคนอื่นอะรู้ทันอะนะคะ คนอื่นจะมา เอาเปรียบจะมาหลอกจะมา manipulate อะไรเพื่อนๆไม่ได้เลย อันนี้คือข้อดีและข้อเสียนะที่แรกบอกว่าจะดูสาม สาม สามใบ แต่คือมันเคลียร์มากอะมันชัดเจนมากคนกลุ่มหนึ่ง เนี่ย victim in reverse เห็นปะเพื่อนๆไม่ใช่คนที่แบบว่าใสซื่อนะ คือคนอื่นอ่ะเขาชอบว่าเพื่อนๆอ่ะฉลาด เออ ถ้าทำงานกับเพื่อนแล้วเป็นทีมเดียวกับเพื่อนๆเนี่ย คือรอดนะคะ เหมือนเพื่อนๆเป็นคนที่แบบว่า แก้ไขได้ทุกสถานการณ์อ่ะ เป็นคนที่แบบว่า ทันเกมนะคะ มีความสามารถนะ ฉลาด แล้วก็เป็นคนแบบ handful เขาเรียกว่าอะไร รับมือยากนะเพื่อนๆอ่ะ คือข้อดีคือเป็นคนแบบ เป็นผู้นำนะ แล้วก็มีความสามารถนะทำอะไรก็ทำได้หมด practical นะ แต่ว่าข้อเสียคือรับมือยากนะสำหรับคนกลุ่มหนึ่งอะเพราะว่า ไม่ใช่ใครจะ control คนกรุ๊ปหนึ่งได้ง่ายๆนะจ๊ะ คนอื่นเวลาอยู่ใกล้ก็อาจจะรู้สึกแบบ <sighs> กูเหนื่อย <laughs> Bitter Sweet เห็นปะ คือเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่แบบว่า คือจะไม่ จะไม่แบบทำตัวแบบแซดหรือจะไม่ให้ใครมาทำร้ายเพื่อนๆนะคะ นี่คือ คือ คือข้อดีบางคนก็หมั่นไส้ไงนะคะ บางคนก็หมั่นไส้ว่า คือมันเกินไปนะคะ บางครั้งเพื่อนๆอาจจะแบบว่าทำอะไรเพื่อนๆไม่ได้เลยนะ คือเพื่อนๆรู้ทันนะ Bitter Sweet กับหัวคือหมายถึงว่าคนอื่นเขาอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ย ถ้าคนอื่นมาตอแหลเพื่อนๆก็จะรู้อะไรอย่างเงี้ย คือจะมาไม้ไหนเพื่อนๆก็จะรู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วกลับกันตรงกันข้ามเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ชักใยหรือ manipulate คนอื่นได้เก่งกว่า คือเอาง่ายๆว่าอย่ามีเรื่องกับคนกลุ่มหนึ่ง เพราะว่าเขาไม่อยากมีเรื่องกันกับคนกลุ่มหนึ่งนะ เพราะว่าเขากลัวนะคะ เพราะว่า เพื่อนๆคือเป็นคนเหมือนแบบแค้นแล้วแบบ ไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมคนนะคะ นี่คือสิ่งที่คนอื่นเขา เขาชอบและไม่ชอบนะคะ <laughs> ในตัวคนกลุ่มหนึ่งนะ ขออีกสองใบเนาะ เพราะว่ามันอาจจะสั้นเกินไปนะ เนี่ย Four of Swords Four of Swords น่าจะเป็นการที่เพื่อนๆอาจจะ บางครั้งก็เข้าถึงยากนะคะ เป็นพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สูงอะ อยู่สูงกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย เขารู้สึกแบบ เพื่อนๆเนี่ยเข้าถึงยากนะคะ แล้วก็เหมือนแบบมีความลับ มีอะไรแบบ มีโลกส่วนตัวอยู่นะ บอกไม่ถูกคนอื่นอะ คือมันเลยทำให้คนอื่นอยากรู้อยากเห็นไงนะคะ แต่ว่าคืออยากรู้อยากเห็นเฉยๆ แต่ว่าไม่กล้าที่จะแบบว่า จะละลาบละล้วงอะไรมากมาย เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะหวดให้นะคะ คนกลุ่มหนึ่ง <coughs> เป็นคนที่แบบว่า แบบ ไม่ใช่คนที่แบบว่า จะมาแบบสงสารทุกคนอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ คือเคพีชอบนะบุคลิกแบบเนี้ย เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นก็คือว่าเขา empathy เนาะ เขาจะ รักทุกคนชอบทุกคนคือได้หมดเมตตาอะไรเงี้ย แต่ว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในโลกของความเป็นจริงก็คือว่า ถ้าดีมาก็ดีนะคะ ถ้าได้ประโยชน์ก็โอเค ถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆเนี่ย ถ้าจะแบบเหมือนแบบงานการกุศลหรือว่าอะไรที่มันเหมือนแบบว่า ทำแล้วอะไรมันแบบว่าไม่ make sense หรือมันไม่คุ้มค่า เพื่อนๆก็จะ จะรู้นะคะว่า อันไหนที่มันจะทำแล้วมันจะ work กว่านะ เพราะว่าเนี่ย Queen of Cups กับหัวแล้วก็ไพ่ The Magician ขึ้นมาแสดงว่า คือถ้าสมมุติว่ามีบางเคสที่มีคนอื่นจะมาหลอกใช้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือการที่คนอื่นเขารู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่แบบอ่อนโยนนะ ถึงแม้ว่าข้างนอกอาจจะไม่ได้แบบว่า ร้ายกาจอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคนอื่นบางทีอาจจะคิดผิดไง มองผิดนะคะ ก็คือเอาเป็นง่ายๆว่าคนกลุ่มหนึ่งฉลาดรับโลกนะคะ แล้วก็ สิ่งที่คนอื่นชอบก็คือโอเคความสามารถนะคะ ความฉลาด ความทันคน ถ้าอยู่ทีมด้วยกันเนี่ย คือทุกคนจะชอบมากนะ ทำงานกับเพื่อนคนกลุ่มหนึ่งจะชอบมาก เพราะว่าจะรอดนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าอยู่ตรงกันข้ามปุ๊บเนี่ย น่ากลัวทันทีนะสำหรับคนกลุ่มหนึ่งนะ ก็จะประมาณนั้นนะ วันนี้จะขำๆสั้นๆนะ แต่ว่าขอให้รู้ไว้ว่าเพื่อนๆเป็นคนที่แบบ <coughs> เวลาอยู่ใกล้คนอื่นคนอื่นมาเจอเนี่ยรู้สึกกลัวนะ เพราะว่าเหมือนเพื่อนๆจะเป็นคนที่แบบช่างสังเกตเก็บรายละเอียดเก่งนะนี่ก็คือสิ่งที่ ทุกคนมันคิดอยู่ในใจนะคะ คนที่อยู่รอบข้างเพื่อนๆนะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ บ๊ายบาย ที่รีบไม่ใช่อะไรนะคะ คุยกับลูกค้านะคะ <laughs> บ๊ายบาย เจอกันในคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ต่อไปนะคะ ชาวกรุ๊ปสองนะ คนที่เลือกอันนี้นะคะ เราจะมาดูนะว่าคนอื่นนะ รอบข้างเพื่อนๆเนี่ย คนรอบข้างเพื่อนๆเนี่ย เขาชอบอะไรแล้วเขาก็ไม่ชอบอะไรนะคะ ในตัวเพื่อนๆนะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูทาโร่เนี่ย เคพีจะดูไพ่นี้ก่อนนะ เพื่อดูแบบ <coughs> อะไรคือจุดเด่น อะไรที่เด่นๆที่คนอื่นเขาคิดนะ เรื่องไหนนะ <coughs> Separation sadness missing you thinking about you yearning unsure of future separation ขึ้นมา คือเคพีรู้สึกว่าคนอื่นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเห็นเพื่อนๆคนกลุ่มสองเจ้าชู้หรือเปล่า หรือเป็นคนที่แบบว่า เออไม่ค่อยแคร์คนอื่นหรือเปล่านะคะ นะ อาจจะเป็นไปได้นะ มันมีได้สองกรณีขอดูอีกอีกใบหนึ่ง เอ่อ The Phoenix in Reverse โอเค โอเค Paradise in Reverse โอเค ก่อนอื่นก่อนใดเนี่ย เคพีอาจจะรู้อาจจะต้องพูดอะไรที่มันแบบบางทีคนกลุ่มสองอาจจะไม่ชอบนะ คนกลุ่มสองคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะมองเพื่อนๆว่าตั้งแต่อันแรกเนี่ยคัดไปเลยนะ ตัดไปเลยว่าเพื่อนๆเป็นคนเจ้าชู้หรืออะไรหรือเปล่า เพื่อนๆเองมากกว่านะคะ ที่จะเป็นฝ่ายโดนกระทำนะ เพราะว่า separate ขึ้นมา separation เนาะ แล้วก็ไพ่ The Phoenix in Reverse ไพ่ The Phoenix นก Phoenix เนาะ ทุกคนก็คงจะรู้ว่า symbol ของเขาคืออะไรฆ่าไม่ตายนะ ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้ง ไม่ว่าจะอกหักเสียใจ โดนแฟนทิ้ง โดนทำร้ายแค่ไหนนะคะ ก็จะ reborn เกิดใหม่อีกครั้งนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนกลุ่มสองเนี่ย คนอื่นเนี่ยเขา เขารู้นะว่าเพื่อนเป็นคนดีนะคะ เขารู้ว่าเพื่อนๆเป็นคนที่แบบ innocent ใสซื่อจิตใจดีนะคะ เป็นคนไม่คิดร้ายกับใคร อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นชอบ แต่สิ่งที่คนอื่นไม่ชอบก็คือการที่เพื่อนๆอาจจะอ่อนแอเกินไป หรือเป็นคนที่แบบว่ายอมให้คนอื่นแบบมาทำร้ายมา take advantage แล้วก็ทำให้คนอื่น ยอมให้คนอื่นเนี่ย มา ทำให้เพื่อนเสียใจได้ง่ายๆอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบว่าเพื่อนอาจจะแบบใจดีเกินไป อ่อนแอเกินไป ทำงานอะไรด้วยที่แบบว่า ต้องใช้ เอ่อ คือหมายถึงว่าถ้าคุมคนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆคนกลุ่มสองอาจจะมีปัญหา เพราะว่าเป็นคนที่แบบ ตัดสินใจลำบากนะ เพราะว่าคุณอาจจะคิดแบบ กับทุกคนเห็นใจทุกคนอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เป็นเรื่องดีนะนะ เค พี ถึงบอกว่ามีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีที่คนอื่นชอบนะ ดังนั้นคนอื่นเขาอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนดีแต่ว่าทำไมถึงแบบ ต้องแบบโดนกระทำตลอดนะคะ คือคืออันนี้คือสิ่งที่คนอื่นเขาเขารู้สึกนะ เอ่อที่คนอื่นชอบก็คือความจริงใจเนาะความใสซื่อนะคะ ความ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมของเพื่อนคนกลุ่มสองแต่ว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบก็คือมันดีเกินไปนะคะ มันแบบ <coughs> อ่อนแอนะคะ บางทีแบบ เจอคนไม่ดีเนี่ยคือเพื่อนๆนี่แหละนะคะ แบบแซดเศร้าโดนทำร้ายตลอดนะนี่คือสิ่งที่ เค พี ได้ยินนะสำหรับคนกลุ่มสองนะ เนี่ย growth ขึ้นมา คือคนอื่นเนี่ยคงอยากจะให้เพื่อนๆแบบเติบโตแล้วก็ พัฒนาขึ้นเปลี่ยนแปลงนะ เค พี รู้สึกว่าอย่างนั้นนะเนี่ย isolation คือเพื่อนๆเนี่ยจะปลอดภัยและจะเติบจะเติบโตขึ้นได้เนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องแบบ <sighs> รู้สึกว่าอะไรอะเพื่อนๆอาจจะต้องเรียนรู้ด้วยการที่จะอยู่คนเดียวหรือการจะต้องแบบอยู่คนเดียวไปเลยอะอย่าไปคอนเนคกับใครไม่อย่างนั้นเพื่อนๆอาจจะโดนทำร้ายได้แบบ ง่ายๆอะเพราะว่าการที่เพื่อนๆอาจจะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะเห็นใจคนอื่นมากเกินไปยอมให้คนอื่นแบบคือเข้าใจคนอื่นอะ เปิดโอกาสให้คนอื่นแบบ take advantage อะประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่คนอื่นเนี่ย เขา อยากจะเห็นเนี่ยก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยเรียนรู้กับมันแล้วก็อยากจะให้แบบโตขึ้นนะ ประมาณเนี้ยเคพีรู้สึกสำหรับคนกลุ่มสอง เนี่ย Nine of Wands in Reverse คือเหมือนทุกคนเนี่ยเขารู้ว่าเพื่อนๆเนี่ย อาจจะเจอเรื่องราวเยอะนะในชีวิตอาจจะยากกว่าคนอื่นนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เพื่อนๆในบางครั้งแบบ ไม่ได้แบบคือมันไม่ไหวที่จะสตรองนะคนอื่นเขาอาจจะมองแบบเนี้ยนะคะแต่ว่า เขาอะเข้าใจคือสิ่งที่เขาชอบก็คือเข้าใจการที่เพื่อนๆอาจจะเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนที่แบบ ไม่ก้าวร้าวอะแต่ความจริงแล้วสิ่งที่เขาไม่ชอบอีกอันนึงก็คือเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ยอมอะไรง่ายๆยอมคนง่ายนะคะไม่สู้อย่างเงี้ยนะคะนี่คือสิ่งที่ เค พี ได้ยินสำหรับชาวกลุ่มสอง เนี่ยไพ่ The Fool ก็คือเขาชอบนะที่เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่แบบว่าง่ายๆ easy going นะ The Fool อ่ะหมายถึงว่า ถ้า The Fool ตรงตัวก็คือแบบ The Fool จริงๆนะเพื่อนๆนะ ก็คือการที่เพื่อนๆแบบอาจจะไม่ได้คิดร้ายกับใครแต่บางครั้งมันก็เหมือนกับการที่เราแบบเดินลงหน้าผาเห็นปะคะเหมือนฆ่าตัวเองอะนะประมาณเนี้ยคือคนอื่นเขาโอเคเพื่อนๆเป็นคนที่แบบ innocent เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้คิดร้ายกับใครแต่บางครั้งเนี่ย มันก็เสี่ยงเกินไปที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยตกลงมาได้นะแต่สิ่งที่แน่ๆเขารู้ว่าเพื่อนเป็นคนที่แบบว่า จิตใจดีนะคะมีความรักให้กับทุกคนตลอดนี่คือสิ่งที่ทุกคนชอบทุกคนรู้นะเพื่อมีความเมตตามีความรักเป็นคนที่ nice นะ เป็นคนที่แบบ มีความรักให้คนอื่นตลอดอะเข้าใจคนอื่นตลอดแต่ว่าขอโทษทีนะคะดูที่คัพนะมันก็เป็นน้ำตาอีกอะนะคะ เค พี ก็บอกแล้วว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่แบบ โดน hurt โดนทำร้ายตลอดนะ มันก็เหมือนกับ separation set เนี่ยตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ทีนี้ คนคนคนกลุ่มสองคนอื่นเนี่ยเขาเห็นเพื่อนๆเนี่ย hurt ตลอดนะคะด้วยเอ่อ Five of Cups นะเพื่อนๆคงได้ยินฝนตกนะช่างมันนะ คือความเศร้าความเสียใจความ depressed บางคนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเครียดนะคะคือเขาอยากให้เพื่อนๆเนี่ยหลุดออกจากตรงนั้นนะคะวิบากกรรมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ทำให้เพื่อน hurt นะโดยการที่แบบมีใครสักคนที่แบบมา rescue เพื่อนๆหรือว่าคนที่แบบมาจริงใจ เพื่อนๆอะไรประมาณนี้คนคนเขาแบบมองประมาณนั้นที่ เค พี รีบๆหายใจไม่ทันนี่ไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวจะต้องคุยกับลูกค้าต่อ เค พี ต้องขอโทษจริงๆเพื่อนๆคนกลุ่มสองมันก็จะเป็นประมาณนี้สิ่งที่เขาชอบและก็สิ่งที่เขาไม่ชอบนะ ของเพื่อนๆคนกลุ่มสองสิ่งที่เขาชอบคือการที่เพื่อนๆเป็นคนที่ nice เป็นคนดีเป็นคนที่แบบว่า ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับใครอยู่ด้วยแล้วสบายใจเหมือนเป็นเพื่อนที่แบบเข้าใจทุกคนอะเข้าใจทุกคนจริงๆนะแล้วก็เห็นใจทุกคนจริงๆแต่ว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบคือบางทีเพื่อนๆอาจจะ ไม่ทันคนจริงๆอะหรือทันก็แบบยอมให้เขาทำร้ายเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่แบบ อารมณ์อะนะคะอาจจะ ไม่สามารถที่จะ hurt คนอื่นได้หรือไม่สามารถที่จะเอาเปรียบคนอื่นได้ประมาณเนี้ยนะคะคนอื่นก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งถ้าเพื่อนๆแบบโตขึ้นแก้ไขมันได้เนี่ยหรือเพื่อนๆแบบ อยู่คนเดียวไปเลยเนี่ยนะคะมันก็จะดีกว่าการที่แบบไป connect กับคนแล้วก็เสี่ยงที่จะเจอคนไม่ดีแล้วก็อาจจะทำร้ายเพื่อนๆแต่สิ่งที่ทุกคนหวังก็คือว่า เขาอยากจะให้เพื่อนๆนะคะเจอคนดีๆนะแล้วก็เหมือนแบบทำให้เพื่อนๆแบบหายจาก การที่เพื่อนๆจะต้องแบบเจอคนเหล่านี้เหตุการณ์เหล่านี้แล้วก็ทำให้เพื่อน sad อยู่ตลอดนะคนกลุ่มสองอันนี้คือสิ่งที่ เค พี อ่านตามไพ่นะก็ เค พี อยากจะบอกว่า ถ้าเราสามารถที่จะ fix เอ่อ อะไรอะ ข้อเสียของเราได้นะแล้วก็ทำให้มัน balance ได้เนี่ยบางทีเราก็จะสามารถเป็นคนที่แบบ ใจดีได้นะแต่ว่าเราไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเรานะคะประมาณนั้นนะคุณกรุ๊ปสองถ้ามันเป็นอย่างที่ไพ่บอกนะคะเจอกันในคลิปนะคะบ๊ายบายขอโทษทีวันนี้รีบ คุยกับลูกค้าจริงๆนะคะขอโทษค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคนกรุ๊ปสามฝนตกนะพอดีนะคนที่เลือกอันนี้นะคะเราจะมาดูนะว่าเอ่อคนรอบข้างนะคะเขาชอบอะไรแล้วก็ไม่ชอบอะไรในตัวเพื่อนๆนะคะคนกรุ๊ปสามนะ นะจ๊ะ เดี๋ยว เค พี จะใช้อันนี้นะคะในการดู energy แบบอะไรที่มันเด่นๆนะที่คนอื่นเขาแบบ มองเห็นในตัวเพื่อนๆคนกลุ่มสาม Girl Talk Time with friends moving on happy single living the moment having fun Self indulgence focus on self self worth time to heal shadow work self appreciation คือเพื่อนๆเนี่ย ช่วงนี้มีแต่อะไรที่แบบว่าเป็นในตัวเองอะ independent นะคนกลุ่มสาม mirror ขึ้นมา คือเพื่อนๆเป็นคนที่มีความแบบ มั่นใจในตัวเองสูงมาก รักตัวเองมาก เป็นคนแบบ เอาตัวเองก่อน นะคะ คือตอนนี้ทุกคนเขามองว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยตัวเองแล้วมีความสุขนะ แล้วก็โฟกัสที่ตัวเองนะคะ อาจจะโสดบางคนน่ะ บาง บางท่านน่ะ some of you นะคะ คนกลุ่มสาม แล้วก็ เพื่อนๆน่าจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษตอนนี้ไพ่ The Runner ขึ้นมาด้วยไพ่ The Mirror ขึ้นมาด้วย เพื่อนๆอาจจะ ดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกายดีนะ แต่งตัวดีนะคะ แล้วก็อาจจะโฟกัสที่ตัวเองอะ ทำงานเก่ง working woman นะ คนที่ทำงานเก่ง โสด สวย รวย มีการศึกษานะคะ คนกลุ่มสาม <laughs> เสียงดังมากเลยก็ คือทุกคนเขาเขาชอบนะคะ ในการที่เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจสูงนะ เป็นคนที่แบบ เอ่อ สาวสมัยใหม่เนาะ ยุคสมัยใหม่นะ มีความแบบ แตกต่างกับคนกลุ่มสองมากๆนะ คนกลุ่มสามเนี่ย เป็นคนที่ ทุกคนเนี่ย เอาเพื่อนๆคนกลุ่มสามเป็นไอดอลนะ เป็น เป็น เป็นคนที่แบบว่า ยืนหยัดเพื่อตัวเองอะโดยแท้ทรูนะ แต่สิ่งที่เขาไม่ชอบเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะดูเหมือนแบบ I don't care I don't give a damn give a shit ไปเลยอะคือเหมือนเพื่อนๆอาจจะไม่ สนใจไม่แคร์ใครเลย เพราะว่าเพื่อนๆแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็น มันไม่ได้ทำไมจะต้องแคร์ใช่ไหมคะ ในบางทีเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าถ้าไปโฟกัสในเรื่องอื่นแล้วมันมันมันขวางทางเนี่ยควรจะเอาออกไปนะ เพื่อนๆอาจจะเป็นประมาณนั้นนะคนอื่นก็อาจจะรู้สึกว่า เพื่อนๆไม่ค่อยแคร์เขาเท่าไหร่นะโฟกัสแต่ตัวเองอะไรประมาณเนี้ยไม่สนใจคนอื่นเท่าไหร่สนใจแต่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เออ บางทีเขาอาจจะไม่ชอบคำพูดของเพื่อนๆก็ได้นะคะ คนกลุ่มสาม คือคำพูดของเพื่อนๆมันอาจจะจริงซะจนแบบว่าบางทีเขารับไม่ได้นะคะ เป็นคนตรงๆอะนะคะ girl talk นะคะ คือบางคนก็ชอบฟังนะ บางคนก็ไม่ชอบฟังนะคำพูดของเพื่อนๆถ้าพูดดีก็ดีนะ ถ้าพูดแบบด่าก็ด่าแบบเจ็บอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คนอื่น เขารู้สึกแบบนั้นเนี่ยไพ่ The Hierophant Universe เพื่อนๆอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่า traditional thing อะไม่ใช่คนที่แบบสมัยโบราณ conservative conservation อะไรเงี้ยไม่ใช่ เพื่อนๆจะเป็นคนสมัยใหม่ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เชื่อวิทยาศาสตร์มากกว่าเชื่อเอ่อไสยศาสตร์อะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแบบทำตามคนอื่นอะมีเวของตัวเองคนกรุ๊ปสาม ในสำหรับบางครั้งผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนๆอาจจะไม่อ่อนน้อมถ่อมตนเนาะโดยเฉพาะเอ่อสังคมไทยนะคะคนกรุ๊ปสาม ฉันต้องแข่งกับฝนจะแหกปากแข่งกับฝนเนี่ย แปดเหรียญกลับหัว <laughs> คนอื่นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะขี้โม้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบ เค พี นะ เค พีพูดอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วเขาอาจจะไม่รู้ความจริงก็ได้นี่เราพูดถึงคนอื่นนะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยแบบขี้โม้ก็ได้นะคะเหมือนแบบพูดอะไรแล้วแบบมันทำหรือเปล่านะคะนะหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ย ใช้ปากนะคะใช้ปากในการทำงานนะแล้วก็บางครั้งอาจจะได้ดีแล้วแบบอาจบางทีอาจจะไม่ต้องแบบลงมือทำอะไรให้มันเหนื่อยอันนี้ก็ได้นะคะแต่คนอื่นเขารู้ว่าการที่เพื่อนๆคำพูดของเพื่อนๆเอ่อ skill การสื่อสารของเพื่อนๆนี่เก่งมากนะคะบางคนมีทั้งชอบแล้วก็บางคนอาจจะแบบหมั่นไส้นะเหมือนที่ เค พี บอกว่าบางทีเพื่อนๆใช้ปากในการทำงานมากกว่าที่จะลงแรงนะคนอื่นอาจจะลงแรงมากกว่าในการทำงานประมาณนั้นนะคะ บางคนก็หาว่าเพื่อนๆขี้โม้นะก็แบบว่ามึงทำจริงเป้าวะอะไรเงี้ยนะคะเนี่ย Queen of Wands in Reverse คือ Queen of Wands in Reverse เนี่ย มันก็เป็นพลังงานที่เหมือน เค พี บอกแหละนะคะว่าเขาไม่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยทำได้จริงอย่างที่เพื่อนๆแบบพูดหรือเปล่าเพราะว่า Girl Talk มันขึ้นมานะคะหรือคนอื่นไม่อยากไม่อยากให้เพื่อนๆได้ดีกว่าก็เป็นไปได้นะคะอิจฉานะ เออขอใบเดียว หรือเขาอาจจะไม่ชอบวิธีการทำงานของเพื่อนๆก็เป็นไปได้นะคะนะ นะวิธีการทำงานวิธีคิดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะแตกต่างจากคนทั่วไป อะไรอย่างเงี้ย คือเพื่อนๆไม่สนใจใครทั้งนั้นนะคะคนกลุ่มสาม สิ่งที่เขาชอบก็คือความมั่นใจสิ่งที่เขาชอบก็คือเหมือนเพื่อนๆจะชอบ challenge คนอื่นตลอด challenge หมายถึงอะไรหมายถึงแบบถ้าอีกคนนึงพูดนึงมาเพื่อนๆก็อาจจะแบบ เอาความจริงมาพูดอะนะคะทำให้เขาแบบไม่ ไม่สบายตัวไม่สบายใจก็ได้นะคะคนกลุ่มสาม เนี่ยเจ็ดเหรียญกลับหัวอีกแล้วนะคะแปดเหรียญเจ็ดเหรียญกลับหัวอีกแล้วนะแสดงว่าคนอื่นทำงานกับเพื่อนๆได้ยากนะ คือพี่ไม่รู้นะแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะรู้สึกว่าทำงานกับเพื่อนๆได้ยากนะคะเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะ มีแบบแนวทางที่แบบไม่เหมือนที่คนอื่นเขาเคยทำอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ความคิดนะคะวิธีการทำงานนะ เนี่ยไพ่ The Moon <laughs> คือ เค พี จะบอกว่าลับหลังเนี่ยบางทีคนอื่นเนี่ยอาจจะ เมาท์มอยเรานะ คนกรุ๊ปสาม นะ อาจจะไม่แบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ลับหลังไง ลับหลังนะ คนอื่นเขาอาจจะด่าอะไรเงี้ย แต่เพื่อนๆไม่สนใจนะคะ คนกรุ๊ปสาม คือเพื่อนๆก็จะบอกว่างานก็คืองานนะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ได้แคร์อะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ The Devil Universe คือ เค พี รู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความแบบ โฟกัส ผลงานและแบบโฟกัสไปข้างหน้า คนที่แบบตามไม่ทันก็คือตามไม่ทันจริงๆนะ คนอื่นก็อาจจะรู้สึกแบบว่าทำงานกับเพื่อนๆถ้าเป็นคนที่แบบไม่ขยันไม่ ไม่ใช่แบบคนที่แบบ active อะทำงานกับเพื่อนคนกรุ๊ปสามยากมาก เพราะว่าคนกรุ๊ปสามจะไปตลอด แบบตลอดตลอดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าโฟกัสแบบความสำเร็จโฟกัส goal นะ แล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่า runner เห็นปะ active ตลอด คือเพื่อนๆจะเป็น perfectionist คนกรุ๊ปสาม เค พี รู้สึกว่าประมาณนั้นนะ เพราะว่าไพ่ The Mirror ขึ้นมา self indulgence indulgence นะคะ แล้วก็ talk girl talk นะ จะเป็นแบบมีครบทุกอย่างในตัวเพื่อนๆนะ เป็นเหมือนแบบ boss bossy อ่ะ คนกรุ๊ปสาม คนอื่นอาจจะทำงานด้วยยาก เข้าหายากอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ เค พี ต้องไปแล้วนะ เพราะว่า เดี๋ยวไปคุยกับลูกค้าต่อ เค พี หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ยินนะ เพราะว่าเสียงฝนตกก็ดังมากเช่นกันนะคะนะ บ๊ายบายเจอกันในคลิปค่ะ love you โฆษณาเสื้อนิดนึงนะ สวยไหมคะ นะ ผ้าดีมากนะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ And a Magician นะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันในคลิป